สวัสดีครับเด็กๆ เป็นยังไงบ้างครับ ไหนใครตอบว่าไฟดับนะครับ ยกมือให้ครูดูหน่อย ใครตอบว่าไม่ดับครับ อ่ะ งั้นเรามาเฉลยคำตอบพร้อมๆกันเลยนะครับ อ้าว ครูยกเชียงมาแล้ว ครู ติดไฟเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าไฟจะดับหรือไม่ดับนะครับ ครูครอบนะครับ ปึ๊บเข้าไปอ่ายังไม่ดับนะครับ ยังไม่ดับ เอ๊ะแปลกใจจังเลยทำไมไฟค่อยๆหลีลงเงี้ย เพราะอะไรนะ ตอนนี้ยังไม่ดับนะครับ ค่อยหลีลงหลีลงหลีลงแล้วครับ และก็ดับนะครับ ไฟดับนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ไฟดับแล้วนะครับ เอ๊ะไหนใครตอบถูกบ้างเอ่ยนะครับ เอ๊ะไฟดับแล้วมันดับเพราะอะไรล่ะ ลูกๆรู้ไหมครับ มันดับเพราะอะไรเอ่ย อ่ะ งั้นครูเฉลยให้ฟังนะครับ ลูกๆจำไว้นะครับ เมื่อเราจุดไฟขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือควันนะครับ ควัน ควันมีสถานะที่ เบากว่าอากาศนะครับ เมื่อจุดไฟปุ๊บนะเมื่อแก้วครอบลงไปควันก็อยู่ในแก้ว ควันค่อยๆเยอะขึ้นนะครับ ในสถานะที่ควันเบากว่าอากาศ มันก็จะไล่อากาศออกออกที่ปากแก้วนะครับ เมื่อควันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อากาศหรือออกซิเจนก็จะออกออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วออกซิเจนมันเกี่ยวอะไรกับไฟนะครับ ไฟจะติดได้นะครับ ต้องมีออกซิเจนเป็นปัจจัยหนึ่งในการติดไฟทำไฟทำให้ไฟติด นะครับ ฉะนั้นเมื่อควันไล่เอาออกซิเจนออกจากแก้วแล้วนะครับ ออกซิเจนไม่มีนะครับ อย่างที่ครูบอกว่าออกซิเจนเป็นปัจจัยทำให้ไฟติด ฉะนั้นเมื่อไม่มีออกซิเจน ไฟมันก็จะดับ นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ เมื่อเอาแก้วไปครอบเทียนแล้วนะครับ ไฟจะดับ นะครับ เปิดเลยนะครับน่า เป็นไงครับนักเรียน ใครตอบถูกบ้างเอ่ย โอเค ยกนิ้ว ให้กับคนตอบถูก ส่วนคนตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ โอกาสหน้า การทดลองหน้า เรามาดูกันอีกนะครับว่า ใครจะตอบถูกบ้างนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ใครตอบถูกแล้วก็อย่าเพิ่งไว้ใจนะครับ มีหลายๆการทดลองหลังจากนี้ คนที่ตอบผิดในวันนี้อาจจะถูกทั้งหมด ที่เหลือก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย